เชื่อว่าหลายคนคงหลงไหลในความเร็วแล้วก็เสน่ห์ของเสียงเครื่องยนต์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงของเจ้ารถจักรยานยนต์สองล้อคู่ใจของใครหลายๆคนนี้ แน่นอนว่าการแข่งขันรถจักรยานยนต์ซิ่งบนท้องถนนหลวงนั้นมันคงไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น แต่ว่า ยังคงมีคนอีกกลุ่มจำนวนมากที่ใช้ถนนหลวงเพื่อซิ่งรถจักรยานยนต์ของตัวเองประลองความเร็วโดยที่ไม่สนใจว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนน หรือที่สังคมกล่าวขานพวกเขาว่าเด็กแว้นครับ เสียงเครื่องยนต์ ความเร็ว และความสะใจ มันคือสิ่งท้าทายความกล้าของลูกผู้ชาย ที่จะฝ่าความเสี่ยงเพื่อพิชิตชัยชนะ ภาพของแก๊งวัยรุ่นนับร้อยขี่รถจักรยานยนต์แข่งกันตามท้องถนนหลวงในยามราตรีคงเป็นภาพคุ้นตาที่ปรากฏให้เห็นผ่านสื่อต่างๆ ที่นำเสนอข่าวของกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานซิ่งกวนเมือง เด็กแว้นและสาวสกอย คือคำจำกัดความที่ใช้เรียกวัยรุ่นกลุ่มนี้ ที่มักจะออกมาปิดถนนขี่รถจักรยานยนต์ประชันความเร็วบนถนนสายต่างๆ อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนที่ต้องใช้รถใช้ถนน รวมทั้งประชาชนที่อยู่อาศัยตามสองข้างทาง
มันก็ ถามว่าสะใจไหมก็มันก็มันนะพี่มันมันลั่นมันดัง แบบ เหมือนรถเราแรงอะอะไรประมาณนั้นครับที่ทำมาคนอื่นมองว่าเฮ้ยอันนี้ท่อดังรถแรงแน่เลยอะไรอย่างนี้ครับ ก็ประมาณห้าสิบได้ครับถ้ากลุ่มผมเลยนะถ้ารวมแบบหลายที่หลายกลุ่มก็ สองร้อยกว่าครับขึ้นถ้าใหญ่ในเรื่องรถที่ว่าจะรถเยอะที่สุดก็จะเป็นแว้นพวกแว้นพระรามเก้าครับ ถ้าในคิดว่าพวกรถเยอะนะ ถ้าเขามาซิ่งกันเยอะกันบ่อยนะจะเป็นแว้นพระรามเก้าครับจะเยอะมาก
แม้จะมีความพยายามที่จะเข้มงวดกวดขันเพื่อจับกลุ่มและกวาดล้างกลุ่มเด็กแว้นให้เลิกพฤติกรรมกวนเมืองมาอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่ดูเหมือนว่าปัญหาเหล่านี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขได้หนำซ้ำกลุ่มเด็กแว้นยังคงเหิมเกริมออกอาละวาดตามถนนหลวงสายต่างๆเย้ยเจ้าหน้าที่รัฐจนเกิดคำถามตามมาว่าทำไมวัยรุ่นเหล่านี้ถึงได้ใช้วิธีการแสดงออกถึงความเก่งกาจด้วยการขี่รถซิ่งบนถนนหลวง
พี่มองว่ามันเป็นการ เป้าหมายหลักเลยก็คือเป็นการ สร้างความภาคภูมิใจในตัวเองว่ารถฉันแรงรถฉันสวยฝีมือฉันดีนั่นคือนี่คือนั่นคือแก่นของเป้าหมายหลักส่วนเป้าหมายรองก็อาจจะมาเรื่องของพนัน เนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่เล่นการพนันอย่างอื่นแต่เด็กพวกนี้ก็เล่นการพนันที่ว่ารถใครแรงกว่ากันฝีมือใครเร็วกว่ากันอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือ ก็คือเรื่องเรื่องของเป้าหมายรองรวมถึงเรื่องของความสนุกความเร้าใจ การที่ได้ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ที่มีรสนิยมเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะแก้ไขปัญหากลุ่มเด็กแว้นซิ่งรถจักรยานยนต์กวนเมืองแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐจะพยายามเข้มงวดกวดขันแล้วก็จับกลุ่มอย่างเข้มข้นก็ตามครับ แต่ก็อาจจะมีวิธีที่จะช่วยแก้ไขปัญหาและก็บรรเทาความรุนแรงของปัญหาเด็กแว้นกวนเมืองได้ ซึ่งหนึ่งในวิธีการที่อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาก็คือการเปิดพื้นที่ให้พวกเขา ได้แสดงออกถึงความเร็วอย่างที่ใจต้องการครับ ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี Drive for Life โครงการจัดสนามแข่งขันรถจักรยานยนต์ให้กับผู้ที่รักในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ซิ่งมาประลองรถประลองความเร็วซึ่งโครงการนี้จัดมาแล้วทั่วประเทศโดยใช้พื้นที่ของเอกชนหรือค่ายทหารในการจัดการแข่งขัน โดยมีกติกาที่ชัดเจนและมีเงินรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันอีกด้วย ซึ่งคอนเซปต์ของโครงการนี้ก็คือนำกลุ่มนักซิ่งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์แข่งกันบนท้องถนนให้มาแข่งในสนามที่มีกติกามีอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุและมีเงินรางวัลภายใต้แคมเปญจากถนนหลวงสู่สนามแข่ง จุดเริ่มต้นของโครงการจัดสนามให้เหล่าน้องๆเด็กแว้นมาแข่งกันแบบนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ถามว่าโครงการนี้เกิดเริ่มต้นมาอย่างไรนะเราเริ่มต้นจากที่สนาม เอ็ม เอ็ม ซี ก่อนนะครับ เอ็ม เอ็ม ซี อยู่ที่คลองหลวงเราเป็นการนัดกันทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนให้เหล่าบรรดาพวกนักซิ่งบนถนนหลวงมารวมตัวกันอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยเป็นเรือนหมื่นคนนะฮะต่อต่อต่อเดือนฉะนั้นเวลาที่เขามาทุกคนแล้วเขาก็จะมาระบายนะครับด้วยการขับรถซิ่งกันบนบนบนสถานที่ที่เราจัดไว้ให้ที่เรายกตัวอย่างว่าเป็นสนามแข่งเฉพาะกิจนะครับซึ่งรายการนี้เป็นหนึ่งรายการเดียวที่ได้รับการรับรองจาก สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยของกระทรวงการกีฬานะครับแล้วก็รูปแบบการจัดของเราทำไมถึงมีคนเนี่ยเข้ามาในสนามเราแล้วค่อนข้างจะมาตรฐานเพราะว่าเรามีเรื่องของรูปแบบการจัดงานที่ค่อนข้างเรียบร้อยไม่ว่าเรื่องของการเข็นรถไม่มีการแว้นในสนามแล้วก็ทุกคนนั้นจะต้องมีการตรวจอาวุธมีมีเรื่องของการไม่ ต่อต้านเรื่องยาเสพติดแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องของการขับแข่งที่ถูกต้องด้วย
สำหรับการแข่งขันสนามนี้จัดขึ้นที่กองบินค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งมีเหล่าบรรดาขาแว้นทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาประลองความเร็วกันอย่างคึกคัก ซึ่งรถที่นำมาใช้ในการแข่งขันนั้นแม้จะเป็นรถที่ถูกดัดแปลงสภาพเพื่อการแข่งซิ่งแต่ก็จะต้องมีเอกสารของรถมีเล่มทะเบียนที่ครบถ้วนและก่อนการแข่งขันก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อร่วมการแข่งขันพร้อมกับนำรถไปผ่านการตรวจสอบสภาพให้ครบทุก station ก่อนที่จะลงสนามตามประเภทของรุ่นการแข่งขันต่างๆที่ระบุไว้ ซึ่งการจัดการแข่งขันนี้ถือว่าได้รับการตอบรับจากนักซิ่งเป็นอย่างดีทั้งในจังหวัดปราจีนบุรีและในจังหวัดใกล้เคียง
ก็แข่งในสนามดีกว่าครับ ดีกว่าแข่งข้างนอก มันปลอดภัยกว่าครับ ครับ ก็ถ้าไปแข่งข้างนอกมันก็ไม่มัน ไปแข่งมันจะทำให้เดือดร้อนร้านร้านเขาร้านที่ร้านเขาทำด้วย เพราะร้านร้านเขาทำมาแข่งก็มีเยอะแยะ ก็อยากให้เพื่อน แข่งในสนามดีกว่าครับ
ก็ขอให้เพื่อนๆมา แข่งรถในสนามมาใช้ประลองความเร็วในสนาม มีระบบ safety มีความปลอดภัยเยอะ
และในเมื่อทีมงานสืบจากข่าวได้เดินทางไปที่สนามแข่งทั้งทีถ้าหากไม่ลงสนามซิ่งรถจักรยานยนต์ประลองความเร็วดูสักครั้งก็คงจะเสียเที่ยวและอาจจะทำให้ไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของเหล่านักซิ่งขาแว้นเวลาที่ได้ควบสองล้อคู่ใจก็ได้ ฉะนั้นผมเลยรับคำท้าจากเด็กแว้นมืออาชีพซิ่งรถจักรยานยนต์แข่งกับเขา
การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์มันก็เป็นกีฬานะครับสนามเทนนิสก็มีสนามมวยก็มีสนามเตะฟุตบอลสนามกอล์ฟอะไรมีหมดเลยแต่ทำไมไม่มีสนามแข่งรถให้เขาทำเป็นสนามเล็กๆก็ได้ครับขึ้นไปบนเครื่องบินนี่มองลงมาข้างล่างนี่เห็นเลยครับพื้นที่ว่างมากแค่รัฐบาลแต่ละจังหวัดเปิดพื้นที่ให้สักที่หนึ่งเป็นสนามแข่งรถให้เขาเขาไม่ไปไหนแล้วครับเขาจะอยู่ในสนามนี่แหละครับเพราะว่าเชื่อว่าบนถนนเขาไม่ไปแน่นอนถ้าเรามีที่ให้เขาครับ
ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเห็นด้วยอย่างยิ่งเพื่อว่าจะให้วัยรุ่นดังกล่าวได้มีโอกาสได้มาทดลองเครื่องในสถานที่ที่ถูกต้องมีการได้ขออนุญาตทางค่ายทหารให้เรียบร้อยแล้วก็มีการจัดการแข่งขันในเป็นมีกติกา ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยนะครับมีทีมงานที่ดูแลให้ความรู้นะครับในข้อกฎหมายที่ห้ามไปแข่งบนถนนหลวงแต่มาสามารถมาสมัครแล้วก็มาแข่งขันในสนามที่ทางทีมงานได้มีการจัดให้การแข่งขันอย่างนี้เห็นเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
ชีวิตของเหล่าเด็กแว้น ชีวิตที่ใครหลายคนอาจมองว่าพวกเขาเป็นคนไม่ดี คอยแต่สร้างปัญหาและสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม บางครั้งพวกเขาอาจแค่ต้องการพื้นที่ในการแสดงออกถึงสิ่งที่พวกเขาหลงรัก ซึ่งก็คือความเร็วและรถจักรยานยนต์ก็เป็นได้ และในเมื่อไม่มีพื้นที่ให้พวกเขาในการทำสิ่งที่ใจต้องการ ปัญหาที่หลายฝ่ายพยายามแก้ไข มันก็เหมือนกับการพายเรือวนอยู่ในอ่าง ไม่มีทางที่จะไปถึงจุดสิ้นสุด คงจะถึงเวลาแล้วหรือยังที่ทุกฝ่ายจะต้องรับฟังความต้องการของกันและกัน เพื่อให้ทั้งเสียงเรียกของหัวใจและกฎหมายของบ้านเมืองสามารถเดินไปพร้อมกันได้ แน่นอนว่าการแก้ไขปัญหากลุ่มเด็กแว้นกวนเมืองนั้น หลายฝ่ายต้องร่วมไม้ร่วมมือกันครับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว โรงเรียน หรือในระดับสังคม ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานหลายสิบปี การแก้ไขปัญหาคงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือครับ Investigative News สืบจากข่าว รายงานครับ